สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันอังคาร สดชื่นแจ่มใส วันนี้นิชามาพร้อมกับข้อความจาก Angel Number ส่งถึงคุณในวันนี้เช้าๆแบบนี้ เริ่มต้นด้วย เลข สามสามสาม คือทักษะ skill Social Skill คือทักษะการเข้าสังคม ทักษะทางสังคมที่เราทุกคนจะต้องอยู่ในสังคมให้ได้อย่างมีความสุข ด้วยความหวัง ด้วยการมองโลกในแง่ดี คือการปลดปล่อยบางสิ่งที่ไม่ใช่ คือความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง คือการที่เราสามารถมีความกระตือรือร้น และรู้สึกตื่นเต้น และมีหัวใจที่อิ่มฟูสบายใจนะคะ ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในวันนี้จะค่อยๆหายไปในที่สุด เพราะว่านางฟ้าเทวดาผู้พิทักษ์และคอยสนับสนุน ให้คุณมองโลกในแง่ดี เพราะว่า นับจากวินาทีนี้ไปโชคของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนให้คุณเป็นคนใหม่ที่ใจดีและอบอุ่นสบายใจ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องใช้พลังอันน่าดึงดูดและบุคลิกภาพที่สร้างสรรค์ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ ที่จะทำสิ่งใหม่ๆได้อย่างมีความสุข ทักษะอย่างหนึ่งของการเป็นผู้ใหญ่ เมื่อเราผ่านช่วงเวลามา สักระยะหนึ่งเราจะเริ่มรู้ว่า เวลาของเรามันเริ่มลดลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ เราจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ และไม่เสียเวลากับความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ เพราะว่ายิ่งอายุเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เวลาก็เริ่มน้อยลงเท่านั้น เลือกทำ เลือกรู้สึก เลือกในสิ่งที่คุณ ไม่ฝืน และเลือกในสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจดี ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวคุณเองในวันนี้นะคะ วันนี้มาพร้อมกับดอกไม้ ดอกมหาโชค ขอให้คุณพบความสุข ขอให้คุณพบแต่สิ่งที่ดีๆ และเรื่องราวที่ดีๆ ในวันนี้นะคะ ชัดเจนกับความรู้สึกของคุณ คุณกำลังจะดึงดูด สิ่งใดเข้ามา เพราะคุณรู้ว่าคุณมีความพิเศษและมี สิ่งที่ดีๆอยู่เสมอ วันนี้ กับไพ่สำรับนี้ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา ทำให้คุณรู้ว่าคุณ นั้นเป็นผู้ที่โชคดี มีความโชคดีอยู่ในทุกๆวันนะคะ โชคดีใดคะที่คุณจะดึงดูดเข้ามา ยิ้มสบายๆให้คุณรู้ว่าพื้นที่ของความสบายใจนั้นอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ มองในมุมที่สบายใจแล้วไม่ว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นเราจะสบายใจเสมอ Justice คือการที่คุณสามารถให้ความยุติธรรมกับตัวเอง มองทุกสิ่งในมุมที่สบายใจ ไม่ just ไม่ตัดสินผู้ใด และเลือกอยู่กับความว่างความสบายใจในแบบที่คุณมีนะคะ คุณมี skill ในการที่เป็นผู้ที่ไม่ตัดสินไม่ judge มีทักษะการเข้าสังคม มีทักษะของหัวใจผู้ที่ใช้หัวใจเป็นใหญ่หัวใจเป็นประธาน และจะนำพาแต่ความสันติสุขและคำขอบคุณมาให้กับตัวคุณเองนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆคุณช่วงเวลานี้ก็จะรู้สึกเบาสบายใจ เพียงเห็นคุณเพียงรู้สึกคิดถึงคุณก็สบายใจและมีความสุข The High Potent คุณคือพลังงานของความรักความเมตตาความใจดี และความเห็นอกเห็นใจตัวเองและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยเช่นกัน พลังงานของคุณดึงดูดแต่สิ่งที่สบายใจ ดึงดูดและซื่อสัตย์ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวคุณเองอยู่เสมอนะคะ คุณซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองอยู่เสมอ เรื่องใดอีกคะที่คุณจะดึงดูดเข้ามา ให้คุณรู้ว่าคนใจดีคนอบอุ่น นั้นคู่ควรกับพื้นที่ของความสุขและความสบายใจเสมอนะคะ King of Swords สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึกคุณเป็นผู้ที่มีความซื่อตรง มีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาในตนเองอย่างแรงกล้า สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึก คุณชัดเจนกับหัวใจของตัวเอง ชัดเจนกับความรู้สึกของคุณอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่มีคำพูดที่ทรงพลัง พูดสิ่งใดได้สิ่งนั้น ทุกคนให้ความเชื่อมั่นและไว้ใจในพลังความคิดและคำพูดของคุณนะคะ คุณคือ King of Swords ผู้ที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เต็มไปด้วยศรัทธาอันแรงกล้า Knight of Swords อัศวินถือดาบ ผู้ที่เชื่อมั่น ผู้ที่เด็ดเดี่ยว ผู้ที่มีแรงบันดาลใจ สามารถสร้างสรรค์ผลงาน และนำพาชีวิตที่สุขสงบมาให้กับตัวเองเสมอ สิ่งไหนที่คุณตัดได้ คุณจะตัด สิ่งไหนที่ไม่ใช่ คุณจะตัดและเลือกในสิ่งที่ตรงกับหัวใจของตัวเอง คุณซื่อสัตย์ คุณซื่อตรงกับความรู้สึกนึกคิดของตัวเองอยู่เสมอ แปดเหรียญ นี่คือความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา นั่นคือพื้นที่ของ หัวใจที่อิ่มฟู หัวใจที่มั่งคั่ง คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอยู่ในตัวเอง คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ คุณมีศักยภาพมากพอที่จะเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง แปดเหรียญคือความเป็น infinity คุณสามารถรู้สึก คุณสามารถคิดและทำในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาได้เท่าที่คุณมีพลังในตัวเองนะคะ คุณมีแรงบันดาลใจ คุณมีความสามารถเฉพาะตัว หาตัวจับได้ยาก คุณเก่งในแบบคุณ คุณมั่งคั่งในแบบของคุณ Six of Wands คุณคือชัยชนะในตนเอง เมื่อคุณรู้ว่าคุณชัดเจน คุณซื่อสัตย์ คุณมั่นคงต่อความรักและความสบายใจให้กับตัวเอง คุณชนะอยู่เสมอ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามานั่นคือชัยชนะที่คุณมีให้กับตัวเองในทุกๆวัน คือความสุขพื้นที่ของความสบายใจ นี่เป็นพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ ดอกไม้จะเบ่งบานเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และดอกไม้รู้ว่าดอกไม้คู่ควรกับพื้นที่ของความสบายใจและเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ คุณคือความสุข คุณคือความหวัง คุณคือความรัก คุณคือกำลังใจ The Lover คือพลังงานของคุณ คุณจะดึงดูดคู่ที่มีศีลเสมอกับคุณ คุณจะดึงดูดคนที่น่ารัก คนที่ใจดี คนที่อบอุ่นพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างไปกับคุณตลอดไปนะคะ คุณคือพลังงานของความรัก ความมั่นคง และความเข้าใจ นี่คือพื้นที่ของความสุขและพื้นที่ของความสบายใจ ให้กับคุณในวันนี้นะคะ โชคดีมีสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนา เพราะว่าคุณโชคดีในทุกๆวัน ขอให้มีแต่ความสุข ความสมหวัง และความสบายใจนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ดึงดูดแต่สิ่งที่คุณรัก และคุณจะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ